สวัสดีครับผมหมอกิติศักดิ์นะครับ ฝึกกายจิตพิชิตโรค มีความประสงค์จะให้ท่านตรวจสอบตัวเอง และ ฝึกฝนตัวเองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเราปรารถนาจะให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้เรามาพูดปัญหาสำคัญซึ่งมีคนขอร้องให้ช่วยถ่ายคลิปนี้เนื่องจากว่ามีคนเดือดร้อนด้วยโรคนี้เป็นจำนวนมากโรคนั้นก็คือโรคข้อเข่าเสื่อม และอาการปวดข้อเข่า นะครับ เข่าของคนเราเนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการที่จะเฉลี่ยการรับน้ำหนักตัวของเราสมมุติเรายืนขึ้นตอนน้ำหนัก60กิโล เข่าสองข้างนี่ก็เวลาขณะที่เรายืนเฉยๆก็จะรับน้ำหนักเฉลี่ยกันไปคนละ30กิโล นะครับทีนี้เวลาที่เรา จะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดการเสื่อม ก็ต้องเข้าใจว่าข้อเข่าเนี่ยองค์ประกอบเขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับลองขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของข้อเข่า มีกระดูกสะบ้าหุ้มอยู่นะครับถ้าเราเอาอันนี้ออกไปมีเส้นเอ็นใหญ่อยู่ตรงนี้เส้นเอ็นที่แข็งแรงมากอยู่ข้างๆสองข้างนะครับ เราเอานี้ออกเพื่อจะดูโครงสร้างภายในของข้อเข่า ภายในข้อเข่านี่ก็คือมีเอ็นเส้นเอ็นอยู่ข้างในข้อเข่าด้วยนะครับแล้วก็มีโพรงอยู่ซึ่งจะมีน้ำหล่อเลี้ยงทำให้เกิดการหล่อลื่นในข้อเข่า นะครับ ถัดไปก็คือว่ามีกระดูกข้างบนหนึ่งกระดูกใหญ่หนึ่งอันข้างล่างมีกระดูกใหญ่หนึ่งอันกระดูกเล็กอีกหนึ่งอัน แต่ว่าที่สำคัญคือ กระดูกเนี่ย มีเส้นประสาทมาเลี้ยง แต่การเคลื่อนไหวของกระดูกเนี่ยเราไม่เจ็บเนื่องจากว่าปลายกระดูกเนี่ยเรามีกระดูกอ่อน มาหุ้มอยู่ปลายทั้งสองข้าง กระดูกอ่อนเนี่ยไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของกระดูกอ่อนเนี่ย ท่านต้องนึกถึงข้อต่อไก่ครับที่เรากินน่ะ มันจะมีกระดูกอ่อนกึบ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 อยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะหุ้มกระดูก แข็งๆเอาไว้ กระดูกแข็งไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงกระดูกแข็งมีเส้นประสาทมาเลี้ยง มีความรู้สึกเจ็บปวดได้ถ้าเสียดสีกัน กระดูกอ่อนที่หุ้ม นะครับไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง เพราะฉะนั้นขณะที่เราเคลื่อนไหว มีน้ำหล่อเลี้ยงสมบูรณ์มีกระดูกอ่อนหุ้มทั้งบนทั้งล่าง นั่นไม่เสื่อม เวลาเคลื่อนไหวจะไม่เจ็บ แต่เมื่อไหร่ที่กระดูกอ่อนแตกสึกลงไปทำให้กระดูกแข็งๆเนี่ยมาสัมผัสกันเสียดสีกันเวลาเราขยับ เราก็จะเจ็บ เพราะฉะนั้นเวลาที่ มีข้อเข่าเสื่อม นะครับ สิ่งที่เรา จะเจอปรากฏการณ์ก็คือว่ากระดูกอ่อนภายในมันแตก เวลาเราขยับข้อเข่าจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บขึ้นข้างใน อันที่สองเนี่ยการเสื่อมเนี่ยส่วนใหญ่จะเสื่อมด้านในมากกว่า เพราะนั้นขาเราก็จะโก่ง นะครับ มันสึกด้านในมากกว่าขาจะโก่ง อันที่สามก็คือว่าเวลากระดูกอ่อนมันแตกไปแล้วเนี่ยกระดูกมาชิดกัน เวลาเสียดสีกันมีเส้นประสาทมาเลี้ยง เราจะรู้สึกเจ็บ นะครับ ทีนี้มันเสื่อมได้อย่างไร มันเสื่อมส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก แรงกด แรงบด ที่เรียกว่าแรงบดเพราะว่าน้ำหนักลงมาแล้วมีการบิดด้วย อันนี้ก็จะเป็นแรงบด แรงกดก็คือแรงกระแทก แรงกด แรงบด แรงกระแทก มันทำให้ข้อเข่าเสื่อม ก็มาดูว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่เพราะว่า 1. อ้วน น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น การที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น 1 กิโล แรงกด ที่เข่า จะเพิ่มขึ้น 3 กิโล นะครับ ในขณะที่เรา ยืนอยู่ น้ำหนักเรา 60 สองข้าง รับน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากัน 30-30 แต่เวลาที่เราเดิน ย่างก้าวที่เราก้าวไปเนี่ย ข้างนี้มีแรงกดเพิ่มขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น 1 กิโล แรงกดตรงนี้จะเพิ่มขึ้นบวกเข้าไปอีก 3 กิโล เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มขึ้น 10 กิโล แรงกดนี่ก็เพิ่มขึ้น 30 กิโล ในทุกๆก้าวที่เราก้าวไปเพิ่มขึ้น 30 กิโล แต่ถ้าเราขึ้นกระไดแรงกดในแต่ละก้าวที่เราก้าวไปเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น 7 กิโลต่อ 1 กิโล ถ้าเราวิ่ง แรงกระแทกที่เราลงไปเนี่ยแต่ละก้าวที่เรากระแทกไปเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น 11 กิโลต่อน้ำหนัก 1 กิโล ลองคิดดูว่าถ้าเราน้ำหนักขึ้น 3 กิโล เวลาที่เราวิ่งแล้วกระแทกเนี่ย แรงกระแทกจะเพิ่มขึ้น 33 กิโล ดังนั้นข้อเข่ามันจะเสื่อมอย่างรวดเร็วมาก นะครับ อันนี้จะมีปัญหาคนที่อ้วนแล้วก็ไปวิ่ง เข่าจะพังก่อนเลย นะครับ เราต้องเทรนข้อเข่าให้แข็งแรงก่อน คนที่อ้วน คนที่ไม่ได้ใช้เข่ามาตั้งนาน แล้วก็ไปถีบจักรยาน เข่าก็เสื่อม แต่ถ้าเราเทรนข้อเข่าตามที่ผมจะแนะนำต่อไปข้างหน้าเนี่ย เราจะไม่เป็น นะครับ สาเหตุก็คือ 1 ที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมก็คือความอ้วน กีฬาที่เทคตัวขึ้นไปแล้วก็แทกลงมานะครับ แล้วก็แรงที่เราเรียกว่าแรง อะไร แรงบด แรงบดก็เช่น กีฬาที่มีการวิ่งแล้วเท้าหยุดแต่ตัวยังเคลื่อนไป อันนี้ เจอในนักฟุตบอล นักบาสเกตบอล นะครับ วิธีแก้ไขก็มีอยู่ 4 ประการนะครับ อันที่ 1 คือลดน้ำหนักด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปแล้ว ขากลับถ้าเราลดน้ำหนักได้ 1 กิโลแรงกดที่เข่าจะลด 3 กิโลในท่าเดิน ต่อน้ำหนัก 1 กิโล ถ้าเราลด 10 กิโลแรงกดที่เข่าก็จะลดไป 30 กิโล ในแต่ละก้าวที่เราเดิน และลดไป 70 กิโล ในขณะที่เรา กำลังขึ้นกระได ลดไปเกือบ100 กิโลในขณะที่เราวิ่ง นะครับ อันที่ 1 คือลดน้ำหนัก อันที่ 2 คือ ฝึกการยืนการเดินการออกกำลังกายโดยการเฉลี่ยน้ำหนัก ให้น้ำหนัก ของด้านในและด้านนอกเฉลี่ยพอๆกัน ข้อเข่าก็จะเสื่อมช้าลง ประการที่ 3 ก็คือการฝึกบริหารกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่อยู่รอบเข่าให้แข็งแรงขึ้นมา อันนี้เส้นเอ็นแล้วยังมีกล้ามเนื้อใหญ่ๆที่อยู่รอบเข่าอีก อันนี้ก็จะช่วยให้เข่าเสื่อมช้าลงมาก อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ซึ่งเราจะแนะนำต่อไป ประการสุดท้ายก็คือว่าหลีกเลี่ยง การงอเข่า นะครับ หลีกเลี่ยงการงอเข่าที่งอเกินน้อยกว่า 90 องศา ถ้าเรานั่งอยู่อย่างนี้ อย่างนี้คือ 90 องศา เราต้องไม่พับเข่าเข้ามาให้เป็นมุมแหลมน้อยกว่า 90 องศา เพราะว่าเหตุผลคือ มันเป็นการบีบให้ข้อเข่าเนี่ยแคบลง pressure แรงดันในข้อเข่าเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะกดดันให้ ภายในข้อเข่ามีการเสื่อมเร็วขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการนั่งยองๆต้องหลีกเลี่ยง นะครับ การนั่งคุกเข่าเป็นต้น นะครับ เพราะไหว้พระนี่ก็นั่งเก้าอี้เลย หรือก็ไปนั่งอยู่ด้านหลังแล้วนั่งเหยียดขาเลย นะครับ ส่วนวิธีการบริหารเราจะแนะนำต่อไปขอให้ติดตามนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ปล่อยให้ข้อเข่าเสื่อมจนผิดรูป ส่วนใหญ่จะช้าเกินไปแล้ว อาจจะต้องถูกผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ แต่ถ้าบริหารตามที่ผมพูด ต่อไปข้างหน้า ข้อเข่าเราจะแข็งแรงอยู่ได้จนตราบชั่วชีวิตโดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า แล้วก็ไม่ต้อง suffer เจ็บปวดทรมานนะครับ เราจะแนะนำต่อไป ขอบคุณครับ ฝึกกายจิตพิชิตโรควันนี้นะครับ อยากแนะนำให้ท่านตรวจสอบตัวเองเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับ ตรวจสอบตัวเองว่ามีจุดอ่อนที่ไหน และก็พยายามแก้ไขมัน ผมจะแนะนำวิธีที่ มีประสิทธิภาพในการที่จะดูแลตัวเองนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องของการปวดเข่าปัญหาที่เข่าข้อเข่าเสื่อมนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เจอโดยทั่วไปคนที่เคยมีอุบัติเหตุ ใช้งานของเข่าหนัก หรือออกกำลังกาย ที่มีการทำให้ข้อเข่ามันเสื่อมเร็วขึ้น หรืออายุมากขึ้น สูงอายุตัวอ้วนน้ำหนักมาก นะครับ ข้อเข่าก็จะเสื่อม ทีนี้ดูปัญหาก่อน ปัญหาที่สำคัญคือเวลาที่เรายืนตามปกติแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะเห็นว่าเท้าเราเฉียงออกข้างนอกเล็กน้อยนะครับลองแยกขาดูนิดหนึ่งนะครับเราจะพบว่าการรับน้ำหนักของเราเนี่ย เข่าด้านในจะรับน้ำหนักเนี่ย ประมาณ 70% ขณะที่เข่าด้านนอกเนี่ย รับน้ำหนักเพียง 30% แต่ถ้าเรา ต้องการจะให้เขาเสื่อมช้าลงเนี่ยเราต้องเฉลี่ยการรับน้ำหนักของข้อเข่าด้านในด้านนอก นะครับ เช่น เรายืนเขาเรียกว่ายืนเป็นเลข11แบบนี้นะฮะ เมื่อกี้ยืนเท้าอยู่อย่างนี้ เปลี่ยนเท้าเป็นเลข11แยกขานิดนึง นะครับ เสร็จแล้ว เราลองทิ้งตัวเราลงไปนิดนึง ทิ้งตัวลงตรงๆเราจะพบว่าการรับน้ำหนักของเข่าเนี่ยขณะนี้ ข้างนอกและข้างในเนี่ยรับน้ำหนักพอๆกันคือ 50-50 เข่าก็จะเสื่อมช้าลง ถ้าเราต้องการดีกว่านั้นอีกก็คือ เรา แบะตัวนี้ออกไปนิดนึง เพื่อที่จะเฉลี่ยกดน้ำหนักลงไปที่ด้านข้างของเท้า ด้านข้างของเท้า ขณะนี้เนี่ยจะกลับกันแล้วข้างในเข่าด้านในจะรับน้ำหนัก 30% ด้านนอก 70% ซึ่ง คนที่ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยก็คือเข่าด้านในจะสึก และเสื่อม ก็จะเจ็บเข่าด้านใน เวลาที่เคลื่อนไหวข้อเข่าก็จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็ปวด เวลาขยับ นะครับ ที่สำคัญคือถ้าปล่อยให้มันกดทางด้านในไปเรื่อยๆเนี่ย ขาก็จะโก่งโค้ง ซึ่งข้อเข่าผิดรูปแล้วเนี่ยการฝึกหรือว่าการรักษาด้วยวิธีใดๆเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วอาจจะต้องถูกผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเราต้องฝึก ร่างกายของเราไม่ให้ถึงเวลานั้นนะครับ ท่าแรกที่จะแนะนำนี้ก็คือว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านยืนไปไหนมาไหนเนี่ยเวลายืนหรือว่าออกกำลังกายในทุกๆอันเนี่ย ในวิชาชี่กงหรือว่าการฝึกเนี่ยเราควรจะ รวมทั้งออกกำลังกายทั่วไปนะครับแทนที่เราจะยืนแบบนี้ ต่อไปนี้เราจะยืนเป็นเลข11แล้วเฉลี่ยน้ำหนักออกไปด้านข้างโดยการย่อตัวลงนิดหนึ่ง นะครับเข่าจะเสื่อมช้าลงท่าแรกที่แนะนำเนี่ยเราต้องเรียกน้ำไขข้อเข่าออกมาก่อนที่จะฝึกโดยการหมุนเข่า การหมุนเข่าเนี่ยทำโดยการที่จะย่อตัวลงไปนะครับ เท้าชิดติดกันอย่างนี้นะครับแล้วย่อตัวลงไป การย่อตัวเนี่ยไม่ใช่การก้ม ลงไปไม่ใช่การก้มลงไปอย่างนี้นะครับการย่อตัวนี่คือ เท้าค่อนข้างชิด ย่อตัวคือทิ้งตัวลงไปตรงๆแบบนี้ เหมือนนั่งลงไป โอเคเอามือจับเข่า แล้วหมุน ทวนเข็มนาฬิกา14ครั้ง หมุนทวนเข็มนาฬิกา14ครั้ง สมมติครบ 14 ครั้งแล้วท่านก็ ย่อเหมือนเดิมหมุนตามเข็มนาฬิกา 18 ครั้ง คนที่ข้อเข่าเสื่อมก็จะดังครอบแคบครอบแคบนะครับ ไม่ต้องสนใจเขา นะครับก็หมุนไป อันนี้เป็นการเรียกน้ำไขข้อออกมา